เอากูกดละอ่ะ
ครับ
เรามาตีบวกกัน
ฮะ
อ่า
<laughs> เอากันเลย
เรา แนะนำในรายการเราไม่มีเราจะมาตี
ไม่มี
เอา
บวกแล้ว
เลยเหรอ
บวกเลย
สวัสดีครับผมฟรีดอมครับ
อ้าว
แจ๊ดครับ
คุณแจ๊ดนะครับตอนนี้ผมมา
อ นุนวาครับ
สวัสดีผมวา
สามคนนี่เกือบ80นะ
จะ
อะไร
อายุ
เอา
เอาพอผมคุยกับ NPC ครับ ตัวคุณกินหายไปอีกแล้ว
อะไรวะคุณแจ๊ดโอ้โห
เอา
เฮ้ยเนี่ยผมว่า
อายุเกือบ80แต่น้ำหนักนี่เกือบ300
อันนี้คือเราจะมาตีบวกกันนะฮะคลิปก่อนที่ผมลงไปก็มีให้ดูแล้ว
ผม เฮ้ยอาวุธ
เราจะมาทำอีก
ผมเรื่องลองแล้วฮะบวก5ปุ๊บไม่มีแสงด้วย แต่ผมจะ
ฮะ
บวก5มีแสงด้วย
สีอะไร
มันสีฟ้าๆเคลือบๆอะฮะน้ำเงินเคลือบๆแล้วมีออร่านิดนึง
เจ็ด
นะฮะแต่ผมว่าจะตีบวกนมให้นมมีออร่าหน่อยมันก็ไม่ได้
อันนี้เราใช้อัตราสูงสุดในการตีบวกนะฮะ
อ๋อตีชุด
เอ้ยตีแล้วเว้ยแต่มันไม่มีออร่าเว้ยไอ้ไก่มันตีแล้ว
เฮ้ย ตอนนี้คุณกินเห็นตัวผมไหมครับ
เห็นไงก็กำลังหวดอยู่เนี่ย
อ้าวเวรกรรมแล้วทำไมผมไม่เห็นคุณกินวะ เรียบร้อยครับผมบวกหนึ่งมาแล้ว
เอากูแจ๊ดแย่
โอ้แจ็คค่อนข้างมีปัญหานะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมนี่จะตีบวกนี่มันจะแตกป่าวะ ถ้าเกิดเกินบวก5จะแตกป่าวะ
การตีบวกนี่คือ
อ๋อไม่จะบวกลดลงจะบวกลดลง
ใช้เพชรเยอะๆครับ
บวกลองเฉยๆไม่มีแตกนะ
พอดีอันนี้ผมใช้เพชรแบบเต็มตลอดเลยนะฮะ
อ่า
เนี่ยผมใช้หิน
เพิ่มเปอร์เซ็นต์ 55% นะฮะ
50 ก้อนเนี่ยแม่งยังแค่รวมบวกแล้วยัง 22% นะที่จะตีบวกติด เอาวะเสี่ยงเป็นเสี่ยงหวดเลยดีกว่า ระหว่างการเสริมแข็งแกร่งเมื่อล้มเหลวอาจจะทำให้ระดับลดลงอ้าวเอาไงดีวะ
อืม
ผมไม่สนนะตีอย่างเดียวใส่แร่เต็มตีอย่างเดียว
หวดเลย หวดดีครับ หวดดีครับ บวกดิบวกดิหวดดิ
วิ่งบวก3แล้วครับตอนนี้
โบกเขาให้ยังไง
แล้วผมเห็นคนอื่นวะ
เฮ้ยเย็ดโดบวก6ติดเย็ดเด้แค่ไอ้สัตว์โอ้
20 อ่ะคุณกินบวก6แล้วเหรอ
บวก6แล้วพอไม่ตีแล้ว
ไหนไหน
พอกูไม่ตีแล้วตีอื่นแล้ว เดี๋ยวดูกูละแมช
ตอนนี้ผมบวก 4แล้วนะครับ
ดูโอ้โหดูดีมีออร่าอาวุธ ตีเสื้อดีกว่าเด็กฮะ เราตีเสื้อดีกว่าอุ้ยแก้ผ้าว้ายแก้ผ้า <laughs> ตัวผมแก้ผ้าเว้ย <laughs> รู้สึกชอบอกชอบใจอะ
คุณกิตชอบครับอะไรแก้ผ้าเนี่ย
แน่นอน
<laughs>
ไม่น่าเชื่อเมื่อกี้โอ้โหบวกแค่เปอร์เซ็นต์ในการตีบวกติด22ติดอ่ะโอ้โหแม่โจโคลามาปิดซอยเลี้ยง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยคุณ
พอตั้งแต่บวก6ขึ้นไปนี้
วันที่ไป test วันแรกอะผมตี16%ติดอะ
เฮ้ยผมตีแม่งไม่ได้เลยตอนนั้นอะ
อ้าวกำไอ้เหี้ยทีบวก
ไม่
60% แตก
กับ
เอา
อะไรวะ ตีบวกเสื้อ 60% แตกกูไม่ยอม นี่อีก60ไป
ไปเลยครับตีบวก6
เดี๋ยวกูต้องยืนแก้ผ้า
เป้ง
ยังไง เฮ้ยแตกแล้วเหรอ โอ้โหอะไรวะ
สำเร็จครับโอ้ได้บวก6มาแล้ว
นี่กูตี 35% เลยกูไม่เพิ่มหินก็ได้อะ
ถ้าผมซนนะครับผมซนผมจะบวกเพิ่มไปอีก
ดูดิ นี่ไง
ตอนนี้ผมจะบวกเพิ่มเข้าไป
35% ติดว่ะ เอาเหี้ยที 35% ติดเว้ย
ฮะ
อะไรวะ ต้องกูตีแม่ง 30% นะเอาดิบวกไม่ติดไม่ติดเอานะเอา
โอ้โหแม่งขี้เกียจคลิกขี้เกียจคลิกจำนวนเพชรจังเลย
เฮ้ยตีแม่ง ยังไงเอาแตกไว้มึงแตกไว้ แตกไว้แตก
ใส่ไปเลยครับ126 เม็ด
เฮ้ยครูงานนั้นเลยเหรอ
อือหือ KruJazz รวยหินนะ
เฮ้ยผมแตกแล้วแตกอีกอะว้ายแตกหลายรอบ
สวยรอบจัดนะคุณ
ปิ้ง บวก7พัง
เฮ้ย
ฮะ
เหี้ย
<laughs> นึกว่าติด
เซ็งเลย
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้
ฮะ เมื่อกี้บวกผมบวก
30%
40% 46%
อืม
เนี่ยผมจะตีบวก5ไม่ติดสักทีเนี่ยเสื้อเนี่ยฮะ
จำไว้นะว่าหลังจากบวก6ไปแล้วอย่าเปลืองเพชรนะฮะ
โอ้กูเซ็งชิบหายอะกูเอากูเพิ่มให้มึงก็ได้อะเพิ่มให้10ก้อนนะ
อืม
ให้ติดนะมึง
มา
ติดนะติดติดดิ
ตี
หวดป้าบเขาให้ยังไง ยังไงแย่ติดแล้วโอ้แย่ พอฮะบวก5ครับพอแล้วครับ
เอาพังอีกโอ้เหลือบวก4แล้ว
เยี่ยมเป็นไงล่ะโอ้สุดยอดแล้ว
พอแล้วครับ
โอ
เพ้ราะอะไรรู้เปล่าครับเพชรหมด
กรรม
เอ้ยผมเหลือ33ก้อนนะ
เหมือนเสพติดนะคุณ
ผมใช้จนหมดเลยอะ
เหมือนเสพติดเลยคุณ
เอ๊ะครูแจ๊เล่นอาชีพ warrior หรือเปล่า
เปล่าครับผมเล่นเป็น
เปล่า
ไออะไรนะ
อ๋อ
มีไก่เล่น
เออไก่เล่นแต่
KruJazz จะเล่นอ่า
ผมเล่นตระกูล archer หมดเลยครับทั้ง3 เผ่าเลย
อ่า
นี่เราไปทักทายเขาหน่อยสวัสดีแม่มด ลูกมดไปไหนอ่ะ เกลียดดี
รับ quest มาแล้วนะ เราก็ยังไม่เห็นคุณกิตอยู่ดีนะคุณกิตท่านอยู่ใกล้เราแท้ๆนะ
เอาคุณแจ๊คมองไม่เห็นผมเลยว่าแย่
ผมลองย้าย channel ดูดิ
เอาหิ นเก็บดีกว่า
อืม
ย้ายมา channel
เก็บไว้ให้ไก่ดีกว่านี้
คุณกิตตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงโกดังนะ
โกดังไหนวะ
โกมีชื่อเสียงนิดนึง
โกดัง
เออ
ถุย
<laughs>
โอ้ยแม่งนี่มุกหรือเปลือกหอยเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะ
โกดังไหนวะ
เฮ้ยผมอยู่แนวหนึ่งนะKruJazzไปแนวสองคุณจะเจอผมไหมล่ะ แล้วผมไปแนวสองอ่ะ ชื่อว่าอะไรที่ยา
ที่ยาขี้ยา
ชื่อทียา
ขี้ยา
เฮีย
เอ้ยเดี๋ยวสำเนียงชักจะไม่ใช่
เนี่ย เนี่ยผมมาเนี่ยอยู่ตรงโกดังเนี่ย
โกดังไหนอะ
แล้วโกดังเนี่ยอยู่ข้างเอลซ่าเนี่ยเอลซ่าอยู่เนี่ย
อ๋อนั่นไงเจอแล้ว
อืม
เห็นเอลซ่ายัง
เห็นแล้วครับ
อืม
โอ้ let it go เลย
อืม เออ
หืม
หืม
เออ
ไปพี
คนละเรื่องเลยฮะ
อืม
พร้อมไป PVP ยังไงผมบวกของพร้อมแล้วเนี่ย
หืม
ฮะ
นะเอาไง
เราจะ PVP กันใช่ไหมครับ
จะบวกมาจะบวกอะบวกกันเนี่ย
มาปะล่ะมาปะล่ะบวกปะล่ะ
ผม บวก ผมบวกแล้วเนี่ยบวก
ผมเลเวล19นะคุณ
เฮ้ยผม18 ผมจะไปกลัวไหม
ไอ้ยผมเลเวล20นะคุณ
เอ้ยแต่ผมยังไม่อัพ skill เลยนะผมมีตั้ง60กว่าอันเนี่ยยังไม่อัพเลยเนี่ยไม่รู้อัพอะไร
<laughs>
มาอัพอะไรดีอะ
สนามประลองนะฮะ
เฮ้ยใจเย็นดี KruJazz
เดี๋ยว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 
อัพอะไรดีวะ
รอกูรอกูก่อน
โอ้ยผมไม่อัพแล้วครับผมอัพแค่นี้พอแล้ว
อัพ
เก็บ skill ไว้ใช้หลังๆครับ
อืม ลองอัพไปก่อนนะ โจะโจะ
ลองอัพนี่เหมือนลองอะไรเนี่ย
อ่าอ่ะ
มันลองดาว
ลองดาวเกี่ยวขี้อะไรกับลองดาว
ไม่รู้
เหงื่อ เลือดและทราย
ลองเดา ลองเดา
เจ้ารู้รสชาติที่แท้จริงของปูไหม
เออไม่ใช่ละ จะรู้จักรสชาติที่แท้จริงของปูไหม
หืม
รีบกินเถอะรีบกิน
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ง่วงเหอะ
เอาละ
เอ้ยผมโหดนะ
อะไรอ่ะคนอุตส่าห์อารมณ์ดี
ไปแดกหมูกระทุกันไหม
ไปหน้าห้อง PVP กันดีกว่า เดี๋ยวผมตัดไว้ก่อน
ไหนครับ
เอ้ยมันมาสามคนมันไม่แฟร์อะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่ามันจะมีแต่ทีมนะ เออเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีตีมมั่วหรือเปล่า
มันมีทีมเดียนเมียนนะฮะ
สร้างสนามประลองอ๋ออ๋อมีตีมั่วมีตีมั่ว
เอ้า
โอเค
โอเคถ้าเดี๋ยวสร้างเองไม่จำกัดเลเวล
ตอนนี้เรา
อ่า
ยืนรอด้อมนะฮะยืนรอด้อมทำห้องนะฮะ ตัวละครคุณกิตใส่กางเกงในสีดำนะฮะ
ผม เฮ้ยดูเรื่องไงวะดูแล้วนี่เออสีดำว่ะ เยส
ชื่อห้องอีอี
ไอ้เฮียผมเพิ่งรู้ว่า
สนามวิหารที่ถูกทิ้ง
ตัวละครผมใส่กางเกงในสีดำ
สามคน เล่นแบบรอบชนะเอาชนะเท่าไหร่ชนะห้าเลยแล้วกันนะจะได้นานๆหน่อย
โอ้
เข้าดูไม่ได้ไม่อยากให้คนอื่นดู
มุมนี้แจ่ม
password 1111 <laughs> โอเค
ดูไหนอ่ะ
เดี๋ยวสิคุณ
นั่นไงอีใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ password 14ตัวฮะ
แล้วเล่นไง
เข้า
ก็เข้ามาตีกันเนี่ยแหละ
1 2 3 4 ตกลง
ตีไง
ผมเข้าแล้ว
เข้า
คุณกิตกดที่สนามประลองครับเจออี
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งหนึ่งสี่ตัว
เข้าแล้ว
อ้าว
กูพร้อมแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ทีมเดียวกันเหรอกำ
ใช่เหรอ อันนี้กูอยู่คนละฝ่ายเหรอเนี่ย
จริงเหรอ
เอาเตรียมตัวตีดิไหนอะไหนบอกตีมั่วไง
เดี๋ยวนะ กดต้องให้ตะกิดกด ตกลงก่อนนะต้องร้องเราไม่
กดพร้อมแล้วอ่ะ
คือ มันมีโหมดที่เป็นแบบสงครามกับโหมดนี่แหละ
เอ้ยบังคับไงวะเดี๋ยวก่อนนะบังคับไงวะ
ก็บังคับเหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนี่แป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
มีปัญหาน้องฉับๆอ่ะ
เอ้ยยังไงเนี่ยยังไงยังไง
โอ้เลือด13,000ครับเป็นไง
เฮ้ยผมเป็น bunny girl นะเว้ยเฮ้ยนี่ไงตีมั่วตีมั่ว
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลุมดิ
ตีมั่ว
อืม
โอ้โหตีแต่กูทำไมตีแต่กูอ้าว
มันหันข้างไงวะ
เฮ้ยคุณกินมาอยู่หลังผมพลาดแล้วผมโจมตีข้างหลังได้ด้วย
ต้องกดปล่อยโจมตีก่อนเฮ้ย เฮ้ยจะมาหัน
เฮ้ยคุณแจ๊ดโดนคุณแจ๊ดโดน
เฮ้ย
เฮ้ยคุณแจ๊ดโดนใครโดนใครโดน
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะพลัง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 
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยยังไงยังไงคุณแจ๊ดยังไง
ยังไงยังไงยังไง
ยังไงยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
โดนดิครับ
นี่เพิ่ม damage เพิ่ม
เฮ้ย
damage อี
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยจะตายเอาจะตายเอา อย่านะคะอย่านะคะ
อย่าไม่อย่าไม่อย่าไม่อย่าไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามัน
เฮ้ยอย่านะคะเอา
ไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามัน
อีวาโบนี่
โอ้ยตุ๊กตาต้องสาแม่
เอาหลุดเลยวะเนี่ยเอาหลุด
เอา เอาหลุดเอา
อีวาโบนี่ตายแล้ว
โอ้โหครูแจ๊ดไม่ครูแจ๊ดอ๋อเอาครูแจ๊ดมันก็จะตายนี่หว่า
โอ้ยแม่งน้องฉับๆเลือดเยอะไปป่ะ
อะไรเลือดเท่าไหร่เองก็20,000กว่าเอง
20,000กู 13,000
เออ <laughs> ยอมตายเถอะครูแจ๊ด นี่ เอากลับมาอุ้ยทำไมมันไม่กลับมา
เออ อะไรวะแม่งหลุดเฉยงง
ไหนวะ ฆ่ามันฆ่ามัน ตายซะ
ตายเบย
เอ๊ะทำไมผมไม่มีเสียงเพลง จำ เอ้ยแล้วกูกดไปตั้ง5 รอบเดี๋ยวนะ
คุณกิตลองเข้ามาใหม่ไม่ได้
ตั้งค่าเสียง เอ๊ะทำไมเสียงเพลงก็ไม่ได้ปิดนี่หว่าหรือเป็นเฉพาะในแมปนี้วะ
เพราะนั้นแบบว่ากว่าไม่มีเสียงอะไรเลยฮะไม่ยิงมีแต่เสียง
ใช่ใช่ อ๋อมีแต่เสียงคนตีกันใช่ไหม
มีแต่เสียงเอฟเฟกต์ครับ
อืมโอเคได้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 โหดแม่งโหดแม่งโหด
แล้วกูเป็นสายโจมตีไกลที่จะมาจ่อหน้าใกล้กันทำไมเนี่ย
อืม ว้าว
แย่งเก็บพลังอ่ะ
ไอ้ KruJazz ไม่มีดาวกระจายออกมาจาก KruJazz ไม่ตดเป็นดาวกระจายด้วย
แน่นอนเนี่ยตดเป็นดาวกระจายเลย
อืมอืมอืม
อะไรวะผมอดเข้าดีวะเงี้ย
เดี๋ยวขี่ใหม่ก็ได้ โอ้ย KruJazz แย่ง
โอ้แย่แย่หลุดเกมแย่ ระหว่างหลุดเกมผมขอมาส่องนมก่อนแล้วกันนะฮะ
ไม่ไหวครับเลือดเขาเยอะกว่าเยอะ
โอ้ดูดิคนนี้ขาวใหญ่ ส่องเกงในดิ
อืมอืม
โอ้สีขาวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคุณกิดดูอะไรอยู่วะเนี่ย
เอ้ย
แพ้อีกแล้วอ่ะรังแกเขา
ไปไปไป แล้วชนะ เงื่อนไขชนะห้าเดี๋ยวกดออกเลยก็ได้มั้งเดี๋ยวตัดมาใหม่ตัดมาใหม่
ออกมาเลยออกมาเลยเดี๋ยวตั้งใหม่เลยโอ้โหไม่ยอมหรอกครับผมได้ไงเนี่ย
กดไม่รู้ ไปหมู่บ้าน
แล้วกดออกไง
โอเคเนี่ยกดแล้วกดไปหมู่บ้านเลยที่จบ
เย้ชนะเลยครับ victory แล้วผมชนะแล้ว
กูออก
เทพโอเฮดอแม่งกาก
โอ้ยสัตว์ เดี๋ยว อ่ะ เอา โอเค
แชนติไม่ได้ด้วยอ่ะ
อ้าว เนี่ยความจริงมันมีแบบสงครามอ่ะสงครามน่าจะใช้ได้ทั้งหมดมั้ง คิดว่านะเพราะมันเป็นแบ่งฝ่ายชัดเจน
ยอมไม่ได้แล้วเราต้อง up skill เพิ่ม
<laughs> ต่อยกันนมระเบิดไอ้ต่อยกันนมสะบัด อือหือ ทีน่า
เอาแล้วไปอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โหเปล่าผมดูคลิปทีน่าอยู่คลิป DOA
กรรม
Dead or Alive
เมื่อกี้เข้ายังฮะ
เข้ามาแล้วฮะรอเนี่ยรอลานประลองเนี่ย
เมื่อกี้ KruJazz ปิดห้องทำไมอ่ะ
เอ้าจะรู้เหรอ
อ๋อเอาใหม่ก็ได้เดี๋ยว
ผมไม่รู้ ไหว้พระเจ้าไหว้เทพี เย่เย่เย่
เอาเปลี่ยน map บ้างนะเป็น
ดีครับ
map ปากเก่านะฮะ ระบบรอบเอาชนะสามพอกันนะเฮียดูหนุนรอบมันจะนาน
ห้ามันเยอะไปฮะ
ไม่ได้รหัสเดิมนะ DERM เอาไม่ใช่
รหัสเดิมผมพิมพ์คำว่าเดิมไปไม่เห็นเข้าได้เลย
อ่ะ ตั้งห้องละ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเอา ลืม
ผมยังกดอัดค้างไว้อยู่เลยครับ
กูยังไม่เปิดรายการของกูเลยนี่หว่า <laughs> ช่างมันเนี่ยไม่ต้องเปิดละสวัสดีครับผมดอมครับจบ
สวัสดีครับแค่จูกูแจดครับ
อะไรวะผมมาแล้วเนี่ย
กดทุกคนอื่นต้องกด ready โอเคแล้วกูแจ๊ดแม่ง
มาใหม่พี่ก็ไม่ยอม
เริ่มข้างๆกู
ไอ้มาใหม่กูไม่ยอมกูนี่ก็อยู่นี่เลยครับอยู่ชายป่า
เปลี่ยน stand เปลี่ยน stand นี่อ๋อหลบหลีกดิจิทัลดิจิทัลดิจิทัลโอ้โหเฮ้ย
หาไม่ทำไม่ฮ่า
เฮีย เฮ้ยถ้าเฮียว่าเป็นพัน
skill แม่งแรงไปมั้งคุณกิต
ตั้งหลายพันเลย
หาไม่ทำไม่ฮ่า เฮ้ยผมมีพลังแห่งดราก้อนบอล
นี่
อ๋อไม่เอาไม่
แอบ
ตอนนี้ผมเสียเปรียบนะ
เอาไม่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 เอา
ผมโอ้ยแม่งคุณกิต skill อะไรของเขาวะเนี่ย
เฮ้ยผมบอกว่าผมมี skill แห่งดราก้อนบอลหาไม่ทำไม่ฮ่า
นี่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยผมผิดข้างไอ้สัส้
โอ ทำไมต้องลุมฆ่าผมก่อนด้วยไม่เข้าใจ
เฮ้ยทำไมมีชุดกระต่ายด้วยอะ
เอ้าก็ใส่แคสเลยครับคุณ
เฮ้ยโกงวะ
เฮ้ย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  power ไอ้เหี้ยไม่ทัน
เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ย
เอาเขาใส่แคสด้วยเนี่ย
ใส่ดิ
เฮ้ยโกง
เอาเพิ่งเห็นเหรอ
นี่แหละไม่ทันซะ
โอ้ย
เฮ้ย จะทำอะไรเขาดิ จะทำอะไรเขา
นี่
บูกันใหญ่เลยฮะ
โอ้ย
แอะ
เรียบร้อยครับคีดอมชนะครับ
ตาย
อะไรวะไมฟรีดอมมันเลือดเยอะกว่าวะ
แม่งเลือดตั้งหมื่นกว่า
ดูเลเวลดิคุณ
โกง
โกงไงคีดอมแม่งโกง
อะไรเอากดพร้อมกดพร้อมกดพร้อมลืมกด
ฟรีดอมโกง
เอาเฮ้ย
คีดอมแม่งโกง
เอาทำไมเกมดับวะ
ดับอะไรผมก็อยู่เนี่ย
เอา
อ้าวดับครับ
ของ ผมเกมดับ
นะตอนนี้เรามาลุย dungeon กันนะฮะ
ดูพร้อมกัน
อันนี้ผมถ่ายนะครับผมถ่ายไว้
Let it go Let it go
เออ เอลซ่า
เอ้ยต้นไม้แม่ง
ต้นไม้สะบัดมันล่ะมันสะบัดไหม
ดูเหมือนว่าชุดแคสผมกำลังจะหมดภายในไม่ช้า เหลืออีก2 ชั่วโมง
อ๋อ skill ตัวโจรของผมมันมีนี่ฮะ skill พวกดึง item ให้เข้าตัวครับ
นี่
ว้ายดีจัง
ที่ขโมยนี่
ก็ใช่ครับเป็นหัวขโมยนี่นะ โอ้ยจะตายแล
คุณแจ๊ไปเก็บลูกเขียวทำไม้ล่ะครับ
ว
ลูกเขียวไม่ใช่ของนะไปเก็บทำไม
ไม่มันต้องให้ของลอยมาก่อนนะครับ พอใกล้ระยะอาณาเขตก็เก็บได้เหมือนคุกกี้นางฟ้า เหมือนคุกกี้นางฟ้า กูพูดถึงอะไรเนี่ย
เก็บได้สุดยอดมาก
ไม่ได้อะไรเราอย่าพูดถึงเกมอื่นครับ
คุณแจ๊คตู้หินตู้หินตู้หิน หาพลังหาไม่เอาไม่เฮ้ย
โอ้โห ใครหวังจะเล่นตัวละครที่มี skill แรงๆก็ดูตัวคุณกิตเป็นตัวอย่างเลยแล้วกันนะ
โอ้ยสายเมดต้องแรงอยู่แล้วตัวบา
แต่ว่าบางนิดนึงนะ
ส่วนใครที่เน้นความเร็วนะฮะยิงกระจัดกระจายรัวๆอะไรอย่างนี้ก็ ตัวผมได้นะ โอ้โหแม่งขึ้นเต่าของพี่นี้หายไปเลย
พลังขึ้นเตาต้องใช้ในโซน่าฮะถึงจะหาย
อ๋อ
อืม
แลดูเหมือนมีประโยชน์นะฮะ
KruJazz บอสบอส this is a boss
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครัชบอสนะครัช นะบอสตัวอะไรอะโกเลมเหรอ
โอเลมอะ
ลามูนัส
เดี๋ยว คนคงต้องลงประมาณอีก2ดันมั้ง
เรียบร้อยครับ
ผมไปเอาน้ำแป๊บนึง
อือฮึดันเดียวจบแล้ว
เอ้ยมันมีข้ามแผนที่2ที่ นั่นแหละ
เนี่ยแน่จบแล้วดันหนึ่ง
ไปเอาน้ำแป๊บเดียวเอาน้ำแป๊บเดียว
อ่าฮะ
ต้องไปเอาน้ำเลย ได้3 ดาวครึ่ง
เฮ้ยได้ไม่กวาดผนึกอ่ะ เนี่ยเราไปจะสะพานนี้ไป KruJazz นี่
KruJazz
ดันเลยดันอะไรมาดันดองตีหนึ่ง
พุท โอ้
ต้องบอกว่า
ตีสอง
โห
กลับมาอัดใหม่นะตอนนี้เราเจอน้องฉับๆนะ
ผมลองมาดัน ไหนฉับไหนฉับไหนน้องฉับ
ดูน้องฉับๆเป็น bunny girl นะฮะ
ไหนมีหูไม่โอ้หูหำกระต่ายเฮ้ยหูกระต่าย
ว่าไงฮะ ว่าไงฮะ เออ
มีหำกระต่ายด้วยนะฮะ
เยอะเลยอยากได้ใส่มั่งโอ้โหดูชุดอือหือ ว่าแต่ไปลงดันไหนเนี่ย
แล้วก็ลงดันที่พวกคุณลงได้พวกคุณเลเวลน้อยกว่าผมเนี่ย
มาดิมาดิกดล็อกกดพร้อมดิกดพร้อมดิฉับฉับกดพร้อมดิ
พร้อมอ่ะเดี๋ยวกดออกปาร์ตี้แม่ง
นี่ไปดังข้างบนนี่นี่
นี่อ่ะนี่แหละ
นี่เนี่ยแม่งนี่เลยกูโหด
ดัน เอ้ยเอ้ยระดับไหนเนี่ย
มา 18
ไม่ใช่ ระดับความยาก
ปกติ
กำน่าจะเอายากสักหน่อยมาทั้ง3คน
โอ
เฮ้ยผมกลัว
้ยากไปก็โหดเกิน
วันก่อนผมลงไปแล้วอะระดับยากลงคนเดียว
เฮ้ยผมกลัว
วันก่อนเล่นยากกับใครอ่ะโอ้โหมันจะตายเอาเล่นกับคุณกิน
เมียวผมกลัว เออ
ไม่ตายแล้วตายอีกอ่ะ
เมียว ผมกลัว
ชุดโอ้ชุดคุณกิตไม่เซ็กซี่เลยอะ
ก็นั่นเดผมก็รู้สึกน้อยใจ รู้สึกน้อยใจอย่างรุนแรง
แล้วทำไมความจริงไม่ต้องกลัวตายนะตัวผมไม่ฮิวแรงชิบหายเลย
นี่เป็นไงผมยิงกระจายที่หาย
ผมเล่นสายฮิวเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ดีมากเลยฮะดีมาก
อ๋อ
ถ้าเกิดใครอยากแบบว่าอยากรู้ข้อมูลต่างๆมีสามารถดูในเว็บบอร์ดด้วยนะมีคนไป
ใช่ใช่
ให้ข้อมูลเยอะแยะเลย
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็น
ไอ้เขียวๆนี่อย่าโดนนะเว้ย
ลิ เฮ้ยเนี่ย KruJazz ไปเอาดีด้วยไม่เอาเมนทอสเมนทอส
มันถอดอะไรละเสียเลือด
โอตัน โอตัน เออ
เฮ้ยปูปูปู
โบตันไม่ใช่อีตัน อีตันนั้นโดนไปแล้ว3 ล้าน 1
ฮะ
ไม่เกี่ยวแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ้าวเหรอ เนี่ยตรงเนี้ยมาเป็นขบวนเลย
เอามาอยู่ในเสียงเหมือนแผนที่มันเละ
ไม่เสียงเหมือนเราตีโอ้โห โดน damage เนี่ยผม เป็นแม่มดน้อยโดเรมีขี่ไม้กวาด drift ได้ด้วยนะเนี่ย drift เนี่ยไม้กวาด drift
โอ้โหไม่กวาดดิบไปด้วย เพื่อกินเนื้อเพื่อกินเนื้อไหนเพื่อกินเนื้อวะ
ข้างหน้านั่นไง
เพื่อกินเนื้อใช่ไหมมึงกินเนื้อใช่ไหมซัดมึงกินเนื้อใช่ไหม
ระวังโดนพิษนะพิษตรงพื้นอ่ะนั่นไง
นั่นกูโดนเลยตายเลย กูจะทำ
ครับ
มึงกินเนื้อใช่ไหมซัดมึงกินเนื้อใช่ไหม
ถ้าไม่ตายกูไม่กิน
แจ๊ดครับคุณแจ๊ด
ไว้มีหมาป่าด้วย
คุณแจ๊ดเอาฮิวไปยืนในฮิวหน่อยสิเว้ย คนฮิวให้
อ้าวชิบหายแล้วครับ
ฮิว
อะไรอะ อะไรมาอะไรจะมา
โป
เอ้ยปรออุปรูปรู
ถ้าไม่ตายแล้วนะ
เอาปลาหม้อ
เฮ้ยอะไรอะ
ปลาหม้อผมเองอ่ะ
ไว้
โดนทั้ง200ฮิตอ่ะ
ปีดอมมีหม้อด้วยอ่ะ
ใช่ปิดตาตีหม้อ โอ้
ถ้าไม่ตายแล้วนะ
จัดเลยครับคุณแจ๊ค
จัดด้วยอ่ะจัดด้วยอ่ะ อันนี้ถ้าไม่ตายท่านี้ปั๊บ
อืม
อ้าว
เอา
นี่แหละยิงตายห่าเลยเอาคุณแจ๊คตายอ่ะ
กำ <laughs> อะไรอะคุณแจ๊ด
อะโถ
คุณแจ๊ค ตายสวยนะ
โอ้ยโดนโจมตีทั้ง10 ครั้ง ไอ้ยา
เฮ้ยได้อะไรดูดิดูดิ
เก็บของไม่ได้ของเต็ม
ไปที่ world map นี้หรือกลับที่หมู่บ้าน
กำ แล้วทำไมคุณ
เดี๋ยว
world map
อ้าวการรีบกดเกิน
ยอมรับเอาเยอะ world map หรือหมู่บ้าน เอา
หมู่บ้านไหมขายของก่อนหรือว่าไง
ขายของก่อนก็ได้ขายของก็ได้เดี๋ยวมาอีกสักด้านหนึ่ง
ได้
ขอแวะขายของก่อนนะ
ไม่ใช่นะ
มีผมได้แค่เข้าได้ขนาดนี้
โอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้จะลงดัน
เอาเหรออ๋อ
อืม
กันอีกครั้งหนึ่งนะ
ถ้าเข้าได้ในดันนี้ เฮ้ยยากเลยยากไปเลย
เอายากเลยเหรอ
ยากธรรมดาเนี่ยแหละ
เดี๋ยวก็ตายอีกอ่ะ
เอายากก็ยาก เออทำไม
เอาตายก็เกิดใหม่สิ
พาตาย
มันเสียพอย
เสียพอยไงเราไม่ได้อะไรอยู่แล้ว มันมีแข่งก็จริงแต่เราไม่ลงแข่งเราเลเวลเกิน
คุณไม่เข้าใจเหรอดาวมันสำคัญนะ
เราเลเวลเกิน ฮะ
ถ้าได้ดาวน้อยเนี่ยครูเขาไม่ให้คะแนนดีนะ
เอ้าคุณเป็นครูคุณต้องปั๊มดาวเองดิ
อ่ะ
ไม่ได้
ปั๊มดาวเองด้วย
ผมไม่ใช่คนทุจริต
อ๋อคุณเลว
ใช่ผมเลวทุย นี่ครับด้วยความสามารถของทีมนะฮะ
เอ้ยอะไร
เวลาไอเทมลอยมาเดินเข้าไปหาอย่างเดียวครับ ไอเทมก็จะวิ่งมาหาเราเอง
มาล
โอ้ยเชี่ย
บนี่ไปดิจิตอลเตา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 
เต็มดอกเลยอ่ะ
โอ้ไม่อะไรวะเนี่ยเพียบเลย
อ๋ออ๋อ
นกเพียบเลย
โอ้ยเยอะเกินไปไหม
เยอะไม่เท่าไหร่ขอ HP มั่งก็ได้นะ
อ่ะ ฮิว ฮิวใช่ไหม
ไหนอะ
ไหนฮิวไหนฮิวไหนฮิว
อ่ะ เนี่ยหม้อวางหม้อฮิวเนี่ย
โอ้ปักหม้อฮิวด้วย
เออ
ว้าวฟรีดอมมีหม้อด้วย
โอ้พี่ดอมนาหมอ
โอ้โห ดูเลือดแต่ละคน ดูเอานี่
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะเจ้าเป็นใคร
บอสลองหรือเปล่า
แล้ว KruJazz เดินจะไปชนหนามทำไม
สว่างจิ้มแม่งเลย
เอาเลย
KruJazz เดินลงไปชนหนามอ่ะ
เอากูตายก่อนเลยเอาตายด้วยคน
เอาไม่รู้เลยนะเนี่ย
เออ
ไม่รู้เลยนะว่าชนหนามอยู่
เออเฮ้ยมันหายตัวได้ด้วย
นี่ ตายแล้ว
วายตายเลย เฮ้ยแม่มดแม่มดแม่มด โหตอนตายร้องอาด้วยอาอา
เฮ้ยเกมเขาเลทไม่ได้เลท18
อ้าวเหรอ
พูดให้ติดเลท18ซะงั้นเลย
อย่าชินกับเรื่องส่วนตัวของคุณ
เฮ้ยผมยิงเวทไม่ได้
โอ้ตายเลยอ่ะ
ไปโดนใบโดนอะไรเปล่า ครับ
โอ้ยเหี้ยเม็ดขนุนเต็มไปหมดเลย
เอาไว้ไม่กวนจี้ไม่กวนจี้ โอ้โหมันมาเป็นกองทัพมาเป็นกองทัพ
กูตายห่าแล้ว
โอ้โหตายอีกแล้วครับ
อะไรของพวกคุณวะ
มันยังไม่เหนือชั้นนะ
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว ตายดิเฮ้ยตายดิเฮ้ย
ยังมีหลายหลอดสี่หลอดละสี่หลอดละ สามหลอดสามหลอด
น่ากูตายกูตายกูตาย กูตายกูตายกูตาย
หม้อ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  หม้อ
อ้าวขอหม้อขอหม้ออ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หม้อกูเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดีเลยแป๊บนึง ยืนหลบๆกัน
ไอ้ กูเจ็ดหัวหม้อ
อ่ะ เดี๋ยวนะ
แน่นอนครับปกติแล้วผมหน้าหม้อมาก
เอ้ยไหนหม้อโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจะได้อยู่ตายห่าแล้วครับ
เอาหม้อเอาหม้อไปละ กลับ <laughs> อยู่ไม่ทัน
เฮ้ยต้องยิงอะไรไหมฮะ
โอ้โห กูก็ตาย
นั่นตายอีกโอ้
<laughs> ตายเหมือนกัน
ตายกันเยอะแยะเลยฮะ
โห ตายกันโอ้สะใจเลยฮะ
นี่คือโหมดยากจริงๆนะ
เฮ้ย เราไม่ได้บวกของ
ไอ้เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้ทำให้ตายเลยฮะ
นั่นแหละ
ใครอะใครอยู่ในนั้นอะ
เดี๋ยวมันจะส่งคนมา แล้วคนมันจะไม่ใช่คน
คนเป็นตัวอะไร
คนมันจะ
คนไม่ใช่คนมันคือ Predator
ติดพิษ
ชาร์จพลังก่อนนะใครช่วยป้องกันให้ด้วย
นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เยโด KruJazz สุดยอดอะ
ท่าเท่ครับแต่ว่าไม่แรง
เอา
เนี่ยมันบอกว่าคนไม่ใช่คนมันแปลงร่าง
ว้ายเป็นตัวทานุกิ มันคือหมาป่า มันเป็นจาขอบ
ฮะเจ๊คอบ
อ๋อผมเรียกจาขอบ
จาขอบมันกระเป๋า <laughs> จาขอบมันกระเป๋าเป็นแบน โอ้ ไอ้ยันของคุณกิตนี่ทำอะไรได้เนี่ย
เนี่ยก็วิ่งอยู่นี่ยิงอยู่เนี่ยไม่เห็นนะ
อ๋อมันช่วยยิงเหรอ
เนี่ยไม่ยิงเป็นกระสุนเลยไปเพียบเลย
อ๋อ ก็คือเป็นผ้าอนามัยที่ปล่อย
เนี่ยเปลี่ยนเป็นเขาเปลี่ยนเป็นสว่างกันได้ด้วยนะ
ผ้าอนามัยที่ปล่อยกระสุนเมนออกมาได้
อ่ะ
จะกระสุนเมน
โอเคเข้าใจละ
โอ้เสียหมดเลย
<laughs> โอเคครับโอ้โหโดนโจมตีไป51ครั้ง
โอ้โหตาย9 ครั้งอะสุดยอดมากฮะ
ดาวขึ้น ผมรอบนึงอ่ะมันรวมกันใช่ไหม
แม่งไม่มีดาวใช่เลยครับเมื่อกี้ โอ้ยกำพอเล่นอะไรกันเนี่ย
โอเคครับไว้ ก็ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเล่นเกม Mirror War ครับก็โหลดมาเล่นกันได้และอย่าลืมใช้โค้ดที่พวกผมแปะไว้ใต้ลิงก์นะฮะใช้โค้ดนี้ในการสมัคร
ใช่ใช่
ID ครับเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆนะฮะ
โค้ดสมัครไอดีนะฮะ
ใช่ครับอย่าลืมนะฮะ
ดูว่าพวกผมได้ของหาเหวอะไรมาเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่ได้มาจากโค้ดหาเนี่ยครับ
ใช่แล้วครับถูกต้องครับผมอยากได้อะไรก็ ขอคุณตันนะ
เอ้ยเอ้ย
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เอ้ย โอเคครับไว้พบกั้นใหม่กับเกม
โอ
Mirror War ในคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบายครับ
ไอ้บุย
บาน